อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา ธรรมบูชา ปฏิปติบูชา คืนนี้แก้มใส สวดมนต์ก่อนนอน ขอให้แก้มใสสุขภาพแข็งแรง ตื่นมาอารมณ์ดีนะคะ สาธุ สวัสดีค่ะ <laughs> คุยดิ คุยสิ